โอ้ยซูชิดอกนี้คูณยี่สิบได้มา หกพัน บาทนะคะเพื่อนคูณเข้ามาอีกแล้วบวกมาอีกห้าร้อยยี่สิบบาทนะคะทุกคนบวกมาอีกหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะเพื่อนๆ
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะนะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่เกม Lucky Neko นะคะทุกคนนะทุน แปดพัน บาทกันอีกแล้วนะคะทุกคนนะทุน ห้าพัน แปดพัน หมื่นหนึ่งนี่ งานประจำของเรานะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะซื้อฟรีเกมกันไปเลยนะคะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทอย่างที่เราเคยทำกันนะคะทุกคนมาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่านะคะทุกคนนะก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดอ่า subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะคะทุกคนนะ <coughs> โอ้โหคูณเข้ามาแบบกระหน่ำมากนะคะทุกคนแต่ยังไม่ได้สักบาทเลยตอนนี้นะ คูณไป โอ้ยซูชิดอกนี้คูณยี่สิบได้มา หกพัน บาทนะคะเพื่อนคูณเข้ามาอีกแล้วบวกมาอีกห้าร้อยยี่สิบบาทนะคะทุกคนบวกมาอีกหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะเพื่อนๆนะโอ้ยเลิศอยู่นะ หกพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะทุกคน ไปกันต่อเรื่อยๆนะคะ คูณดอกนี้เจ็ดร้อยยี่สิบคูณสามสิบสองได้มา สองหมื่นสามพันสี่สิบ บาทนะคะทุกคนโอ้โห ทำไมวันนี้มันหมานจังวะเกมแมวเนี่ยนะทำไมมันหมานจังเลยนะคะทุกคน ซื้อ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะได้มา สามหมื่น นะทุกคน นะถ้าอยากเล่นเนี่ยลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนนะ สุดจัดจริงๆไปซื้ออีกสักรอบ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะทุกคนก็คือได้กำไรมาแล้วนะคะตอนนี้เนาะแต่ว่าถ้าเพื่อนได้กำไรแล้วเนี่ยซื้อรอบเดียวก็จบได้เลยนะเลิกเล่นได้เลยนะทุกคนนะแต่ว่านั่นแหละเราจะไม่เลิกเล่นนะคะเราจะยังไม่เลิกเล่นวันนี้ขอเป็นคนโลภหนึ่งวันอุ้ยซูชิ ตัวแพงด้วยนะเมื่อกี้ ตัวเคมาอือหือดอกเมื่อกี้ถ้าคุณไม่หนักเนี่ยก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะจริงๆซูชิดอกนี้มาแปดร้อยสี่สิบบาทนะคะทุกคน แหมที่คุณอยากให้เยอะๆนี่ไม่มานะคะ โอ้ยซูชิ คูณมาแล้วเป็นคูณแปดแล้วนะคะตอนนี้ ซูชิดอกนี้คูณแปดไป แปดพันหกร้อยสี่สิบ บาทนะคะเพื่อนๆ โอ้โหสุดจัดประหลัดบอกนะคะ แปดพันหกร้อยสี่สิบ บาทนะคะ อือหือซื้อ เจ็ดพันห้าร้อย ได้กำไรมาอีกแล้วนะคะตอนนี้นะอีกรอบเดียวเท่านั้นนะคะทุกคน คูณไปดิ สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาท สิบ สิบ ต้องมาแล้วจังหวะนี้ สองพันห้า มาอีก หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะทุกคน เข้ามาอีก หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย โอ้โห ดอกนี้มาอีก หนึ่งพันแปดสิบ บาทนะคะทุกคน โอ้โห เข้าอีกแล้วนะคะ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะเพื่อนๆ นะอีกรอบเดียวเท่านั้นนี่ซื้อแค่สองรอบก็คืออยู่เลยทุน แปดพัน นะ ตอนนี้มีอยู่ ห้าหมื่นห้าพัน นะคะทุกคนนะ กำไรก็ให้ภาพมันเล่าแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะคะ ว่ามันบวกหนักขนาดไหนนะคะทุกคนนะ เออซื้ออีกไหม ซื้ออีกสักรอบไหมหรือพอเดี๋ยวลองซื้ออีกสักรอบแล้วกันนะคะทุกคนนะ ถ้าไม่เข้าเนี่ยก็เดี๋ยวจะเลิกเล่นเลยนะคะ ไม่อยากเป็นคนโลภเดี๋ยวกำไรเราหายหมดนะคะเพื่อนๆ เออคูณกันเข้ามาแบบว่ากระหน่ำคูณสิบสี่ไปแปดร้อยสี่สิบบาท โอ้โหแมวขาดไปช่องเดียวเท่านั้นทุกคน อ่ะคูณอีกคูณสิบแปดไป หนึ่งพันแปดสิบ บาท มาอีก เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะคะทุกคน พัดพัดพัดมา สามพันสามร้อย บาท โอ้โห เงินรางวัลก้อนโตเข้ามาเรียบร้อยนะคะ สามพันสามร้อย บาทนะ คูณยี่สิบสองไป สองร้อยยี่สิบ นะคะเพื่อนๆ คูณมาอีก หกร้อยหกสิบ บาทนะคะทุกคน เข้ามาอีก สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะเพื่อนนะ โอ้โห ทำไมวันนี้แมวมันบวกดีจังเลยนะคะทุกคนนะ กำไรอีกแล้วนะ รอบนี้ซื้อไป เจ็ดพันห้าร้อย ตอนนี้ได้มา เก้าพันห้าร้อย แล้วนะคะ คูณเข้ามาอีกสองรอบสุดท้ายเท่านั้น โอ้โห จะมาอีกหรือเปล่า โอ้โห โอเคนะคะเพื่อนๆ ได้มา เก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะทุกคน นี่ก็คือกำไรนี่ก็คือเยอะแล้วนะ วันนี้นะคะทุกคน ขออีกสักรอบได้ไหม ไป อีกสักรอบก็แล้วกันมา ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ขออีกรอบหนึ่งพอ เดี๋ยวจะเลิกซื้อแล้วนะคะเพื่อนๆเงียบกริบ โอ้โห คูณเข้ามา คูณสองร้อยไป สามพันสองร้อย บาทนะคะทุกคน อีกห้ารอบจะได้หรือเปล่ากำไรเนี่ย ทุกคนวันนี้แมวปล่อยอยู่นะ ปล่อยแบบโอเวอร์เลยอะจริงๆ เข้ามา เข้ามา ห้าร้อยสี่สิบ บาท หุย scatter ฟรีในฟรีหรือเปล่าเพื่อน มาไหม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  โอ้โหเอาเอายังมีให้เราลุ้นอีกอยู่นะ เข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่าโอ้โหไม่มาว่ะทุกคนอะรอบนี้ได้มา สี่พันเก้าร้อย นะคะไม่เป็นไรถือว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จนะคะได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพอแค่นี้ก็แล้วกันนะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย